All we need is somebody to lean on.
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นโดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางการเงิน เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรเล่นเด็ดขาด ด้วยความปรารถนาดีจาก หนึ่งเก้าหนึ่ง Gaming
มาครับตอนนี้ มากับ เกมแพนด้านะครับ งบร้อยครับ จะแตกหรือจะแหกไปดูกันนะครับ เน็ตก็ช้าหน่อยนะครับ เล่นตอนฝนตก เบ็ดที่ห้าบาทนะครับ ขั้นต่ำ โอ้โห ก็เยอะอยู่นะครับ เบ็ดที่ห้าบาททุนร้อย จะไหวไหมเนี่ย <laughs> ไปครับ อือหือ เน็ต สุดจริงๆเน็ต เร็วๆนะครับ โอ้โห มาสิลูกเงียบกิ๊บเลยนะครับแพนด้าเรา อ่า กบมา โอ้สองบาทห้าสิบ ไป ทุนเหลือห้าสิบแล้วครับ <laughs> เบ็ดขั้นต่ำห้าบาท ทุนร้อย โอ้โห จะไหวไหมนี่ มา โอ้มา โอ้โห โบนัสไม่เข้าเลย ยานี่ ลายนี้เข้าโคตรยากเลย แต่ถ้าเข้าน่าจะแตกเยอะเลยนะครับ โบนัสเนี่ย มาครับ โอ้โห ได้มายี่สิบนะครับ ต่อกันเลยครับ อยากเห็นโบนัสเข้ายังครับ จะได้เยอะขนาดไหน เบ็ดที่ห้าบาท อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง Gaming นะครับ ช่อง ใหม่นะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรค่ายไหน แนะนำได้นะครับ อือหือ จะไหวไหมเนาะ นะ ไหวหรือเปล่า อืม มาครับ ผมเล่นในมือถือนะครับ ไม่ได้เล่นในคอม มันก็จะเป็นแบบ นี้หน่อย โอ้ยนิดอีกแล้ว มา โบนัสเข้าบ้างทีเดียว โอ้โห เน็ตก็ช้านะครับ อือหือ จะไหวไหมเนี่ยแพนด้าเนี่ย เกมนี้ ยังไม่เห็นบิ๊กวินเลยนี่ ทุนร้อย ก็เสี่ยงนะครับ ทุนร้อย ไปที่ห้าบาท เล่นได้แค่ไม่กี่ตา แต่ถ้าได้ก็คุ้มนะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กบ โอ้โห ยังไม่ได้ เหลือสี่สิบบาทแล้วนะครับ อือหือ แบบกิ๊บ โอ้เน็ต ไปแล้วเน็ต อือหือ โอ้โห ไม่มาเลย ยี่สิบบาทสุดท้ายครับ แพนด้า โอ้โห กี่บาทนี่ มาครับ สามสิบเก้า ห้าสิบ สตังค์นะครับ มาโบนัสมาบ้างดิครับ อืม ที่จริงนี่ต้องไปเล่นเกมที่เบ็ดต่ำๆก่อนนะครับ ทุนร้อยนี่ ไม่ไหวนะครับ แต่พอดีว่าอยากเล่นนะครับ ก็เลยลองดู ได้เสียไม่เป็นไรครับ เล่นเพื่อความบันเทิงสนุกสนานก็พอแล้วครับ โอ้โห โอ้ย ยังไม่เข้านะครับ เอาอีกแล้วเนี่ย เร็วจริงนะครับ มา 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 มาไหม โอ้โห ไม่มานะครับ โอ้ นี่ก็ไม่มา น่าจะเสียนะครับ เกมนี้ หกบาทสุดท้าย โอ้โห จบแล้วนะครับ เอ๊ะ ยังไง โอ้โห โดนเรียบร้อย ทุนร้อยนะครับ จะแตกหรือจะเหกครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง หนึ่งเก้าหนึ่ง Gaming นะครับ ช่องใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ
All we need is somebody to lean on.